หมารางวัลรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาทนะโอ้โหแมนยูโดนนำปะเนี่ยฮะโอ้โห มาเกมผีเสื้อเลยฮะ Butterfly นะเมื่อวานแอดมินก็เล่นไปนะเฮียก็เล่นไปอะ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนนะ มา ไล่ bet ขึ้นไปเรื่อยฮะเราจะทำการไล่ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ไปฮะเราใช้ auto spin ไปห้าสิบครั้งฮะดูดิฮะ
Sixty-nine Dance Station.
สวัสดีครับทุกคนในในไลฟ์นี้นะขำๆไปยาวๆไปฮะเล่นขำๆยาวๆไปฮะสนุกสนุกครับค่ำคืนวันอาทิตย์นี้นะฮะ คนที่อยู่ในไลฟ์เนี่ย ทักทายกันได้นะครับผม
Sixty-nine Dance Station.
สนุกสนุกกันไปฮะครับคืนนี้โอ้โห ไปต่อเนื่องฮะคูณหนึ่งไปยังไงต่อยังไงต่อยังไงยังไงยังไง ยังไง ต่อเนื่องฮะกับ เกมผีเสื้อฮะของ ช่องทางเกม พี จี นะฮะสามารถเล่นได้นะฮะสนุกขำๆไปนะฮะ ค่ำคืนนี้ยาวๆไปกับแอดมิน หรือด็อกเตอร์สปินนั่นเองฮะ ไปอีกฮะ สามห้าสิบครั้งฮะเราใช้ auto spin ไป
Sixty-nine Dance Station.
ไปต่อเนื่องฮะ มาโอ้โหกรอนก้อนโตมาดิโอ้โหมาตอนไหนเนี่ยโอ้โห
Sixty-nine
นี่ไงสองห้านะฮะสองห้าเจ็ดนะฮะเน้นๆไป
Station.
โอเคฮะต่อเนื่องฮะ อันนี้ลิงก์สำหรับเล่นนะฮะลิงก์สำหรับเล่นนะฮะ ไปต่อเนื่องฮะ โอ้โห มาครับต่อฮะอีกห้าสิบครั้งด้วย bet สิบนะฮะเดี๋ยวเราจบห้าสิบนี้เราเพิ่ม bet ให้ดูนะฮะ ไปต่อฮะหนอนเขียวฮะดอกดอกไอ้ดอกไปหกรางวัลหกคูณสามได้ได้อยู่ มาฮะอยู่กับเฮียได้ยาวๆไม่รีบกำลังดีดโอเคขอบคุณนะเข้า free spin ไปอีกแปดนะ ไปดูต่อครับ ไลน์อยู่นะฮะตามมาเลยฮะแต่ทางไลฟ์ YouTube นะแอดได้ส่ง
Sixty-nine Dance Station.
add ไลน์ไปแล้วนะฮะ ทักหาน้องแอดมินสมัครเล่นได้เลยฮะมาต่อเนื่องฮะครับเอ้าลืมดูไปดิผีเสื้อคูณสิบ สิบห้า สิบห้าร้อย ร้อยห้าสิบไปอีกฮะไปอีกฮะเดี๋ยวจบสามสิบนะเดี๋ยวจบ เราใช้อ่า เอ่อ auto spin ไปสามสิบครั้งเรามาแจกกันดีกว่าสัก อ่ะสามรางวัลไปเลย ใครที่อยู่ไลฟ์นี้ฮะ พิมพ์ชื่อเล่นมาเลยฮะสำหรับคนที่อยู่ไลฟ์นี้เท่านั้นนะฮะ มาครับเอาเอางี้ดีกว่าครับเปลี่ยนเป็น อ่าชื่อไลน์ดีกว่าฮะชื่อไลน์ของตัวเองฮะ พิมพ์เก้าเก้านะฮะพิมพ์เก้าเก้าพร้อมชื่อไลน์ฮะชื่อไลน์เท่านั้นครับตอนนี้ฮะเดี๋ยวจบ เดี๋ยวจบเกมนี้ฮะเดี๋ยวเรามาแจกกันแจกสักสามรางวัลดีกว่ามา เอาใจไปเลยสาม สามสี่รางวัลไปเลยอะ มาครับต่อเนื่องครับอีกเก้าครั้งนะใครที่อยู่ไลน์นี้พิมพ์เก้าเก้านะฮะตามชื่อไลน์นะชื่อไลน์ย้ำว่าชื่อไลน์นะ มันจะได้สะดวกกับ อ่าแอดด้วยครับในการให้เครดิตได้นะฮะถ้าเป็นชื่อเล่นหรือว่า พิมพ์มาอย่างอื่น นี้นะฮะ มาต่อเนื่องฮะ
Sixty-nine Dance Station.
อ่าได้ครับเดี๋ยว ปักหมุดลิงก์นะปักหมุดได้ครับตอนนี้เราเดี๋ยวเราแก้ปัญหาเลยครับตอนนี้ปักหมุดลิงก์ไม่ได้นะเดี๋ยวตามนี้เดี๋ยวแอดส่งให้เรื่อยๆแล้วกัน แอดส่งในแชทให้เรื่อยๆแล้วกัน ใครที่อยู่ลิงก์นี้นะพิมพ์ ชื่อไลน์มานะฮะชื่อไลน์มาเราจะให้อีก สามรางวัลตอนนี้ให้อีกสามรางวัลนะเราจะเอาไปหมุนวงล้ออีกสามรางวัลเท่านั้นนะฮะสำหรับคนที่อยู่ในไลน์นี้นะฮะ มาอีกสักห้าสิบครั้งรอเวลาคุณรอเวลาที่คุณคุณพิมพ์มานะฮะมา พิมพ์มาพิมพ์มาใครที่อยากได้รางวัลตอนนี้พิมพ์มานะฮะ พิมพ์ชื่อไลน์ตัวเองมานะฮะ เดี๋ยวแอดมินจะเอาไปสุ่มให้นะฮะ มาจองฟรีขับเว็บได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ไปมาจองแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะไปใหม่อีกให้นะฮะรอสักครู่นะฮะ อ่าครับใครที่อยู่ในไลน์นี้นะฮะ สำหรับคนที่อยู่ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะฮะใครที่อยากได้รางวัลตามมาเลยฮะ พิมพ์ชื่อไลน์ลงมาพิมพ์ชื่อไลน์ลงมาเดี๋ยวแอดมินจะเก็บฮะ
Fifty-nine Dance Station.
จะเก็บชื่อไปสุ่มให้นะฮะสุ่มเอารางวัลให้นะฮะมีไหมฮะ มีกี่คนนะฮะพิมพ์มาฮะพิมพ์ชื่อไลน์ตัวเองมาฮะจะได้สะดวกในการให้ เครดิตนะฮะ จะให้ให้รางวัลได้นะฮะพิมพ์ชื่อไลน์มามา มาฮะแกเกมผีเสื้อนะครับในค่ำคืนนี้นะมาต่อเนื่องเลยฮะ มาเอาใจหน่อยฮะใครที่อยู่ในไลฟ์สดนี้อยู่นะฮะใครที่อยู่ไลฟ์สดนี้อยู่ มาแอด จะ สุ่มให้นะสุ่มรางวัลให้นะสักสามรางวัลไปเลยเอาใจไปเลยวันนี้ เล่นได้ไม่ได้ก็เอาใจไปฮะอยากแจกฮะใจมันใหญ่ <laughs> มาน้องแมวเนโกะมา มาน้องแมวเนโกะสัก อีกสัก เกมนะฮะ โอ้โหซื้อ spin โชว์ปะล่ะอะ เริ่มซื้อ spin เลยอะ มารอบแรกอะ มาครับ scatter สามตัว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  อีกหนึ่งตัวได้ไหม เฮ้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 ฮึบโอเคหนึ่งสองสามสี่สิบครั้งนะ กับ การหมุน free spin ฮะเราซื้อ free spin ไปสิบบาทนะฮะหรือเจ็ดร้อยกว่าบาทเองนะฮะไปเก็บคูณไว้ก่อนนะฮะ
Fifty-nine Dance Station.
ไปต่อเนื่องครับคนที่เข้ามาไม่ทันนะฮะไม่เป็นไรนะฮะมีรอบต่อไปแน่นอนนะคูณแปดไปคูณแปดเก็บไปเก็บคูณไปไปอีกแปดไปอีกแปดหกสิบสี่มาดิมาดิ โอ้โห เจ็ดสิบสองยังได้คูณห้าไป คูณห้าไปยังได้อ่ะคูณสิบเก็บคูณไว้ก่อนอีกสี่รอบจะไม่ได้อะไรเลยหรือไงอ่ะโหเก็บคูณไปอีกสี่สิบฮะคูณเท่าไหร่ฮะคูณไปคูณคูณเอาคูณอย่างเดียวคูณเอาคูณก็เก้าสิบไปยังมา scatter หนึ่ง เอาร้อยเก้าสิบฮะเหลืออีกสี่รอบให้ลุ้นกันนะฮะขาดทุนหรือได้กำไรนะฮะมาดูนะ มาโอ้โหเก็บใบพัดพาดไปร้อยแปดสิบคูณสิบสองโอ้โหเคเอกับซูชิซูชิคูณสิบสองแมวไปเก็บคูณหก มาเคฮะโอ้โหร้อยยี่สิบแปดฮะไปต่อเนื่องฮะ อือหือ มาครับผมมาครับมาอีกฮะ มาอีกครับ scatter scatter สามตัว อีกหนึ่งตัวอีกอีกบรึบรึบ เอยังได้ ยังได้เอฮะ scatter มาอีกหนึ่งตัวเถอะมาอีกหนึ่งตัวเถอะอ่ะอ่ะอ่ะโอเค king ไหลอีกไหลมา scatter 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 ไหม เกตโอ้โห มอีกสองครั้งเน้นๆนะ
Sixty-nine Dance Station.
อืมวันนี้มีบอลอะไรให้ดูบ้างฮะ แอดอยากดูบอลจังเลยวันนี้เห็นว่าพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายใช่ไหมฮะทักทายคุณกันได้ฮะ สำหรับคนที่อยู่ทางไรนี้นะฮะชิวๆครับรางวัลเมกาไปฮะหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทเน้นๆครับได้กำไรฮะรอบนี้ไปต่อเนื่องครับ หมารางวัลรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ ร้อยห้าสิบแปด บาทนะโอ้โหแมนยูโดนนำปะเนี่ยฮะโห ใครที่อยู่ในไร้นะฮะพิมพ์เก้าเก้านะฮะ แล้วก็ตามชื่อรายชื่อรายเท่านั้นนะฮะที่ใครอยากได้รางวัลต้องชื่อรายชื่ออื่นไม่ได้จริงฮะเราค้นหาไม่ได้นะฮะเราแจกรางวัลไม่ได้จริงๆสำหรับชื่ออื่นนะฮะต้องชื่อรายตัวเองเท่านั้นที่ค้นหาได้นะฮะ อ่าเดี๋ยวจบจบไรนี้ไล่ต่อฮะจบไรนี้ไล่ตอบรอหน่อยสักครู่นะฮะคุณกอก็ระดับสั่งการนะฮะ ไม่ต้องห่วงได้ได้แน่นอนครับสำหรับรางวัลที่ได้ไปเมื่อกี้นะฮะ รอหน่อยนะรอหน่อยฮะพิมพ์มาเลยครับพิมพ์มามา มือโระใหม่หมดเลยสำหรับ ไลน์นี้อ่ะพิมพ์มาใหม่เลยอ่ะ สุดท้ายให้สุดท้ายให้ใครอยู่อ่ะ มีกี่คนผมก็จะให้กี่รางวัลอ่ะอ่ะ ให้สนุกสนุก ไปเลยอ่ะวันเนี้ย
Sixty-nine Dance Station.
ใครที่อยู่ในไลน์นี้พิมพ์มาเลยนะพิมพ์มาเลย แจกสนั่นแน่นอนนะวันนี้ โอ้โหวายวายคูณสองซูชิปลาแซลมอนโอ้โห มาสำหรับคนไร้นี้พิมพ์มาอะไรพิมพ์ชื่อมาเราจะคราชื่อใหม่นะเราจะแจกช่วงสุดท้ายนะฮะช่วงไร้สุดท้ายนะฮะ ประมาณ กี่โมงดีวะ อ่าเที่ยงคืนตรงแล้วกัน มาเลยฮะไม่ไม่ถึงเที่ยงคืนอะ ขออีกสิบนาทีอะเล่นให้อีกสิบนาทีอะ เอาใจคุณลูกค้าไปเลยฮะมีคำว่าไงอัครเดชมานครชื่อเบอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์มาเรื่อยๆฮะ คุณไอยังอยู่ไหมฮะคุณหนูไอยังอยู่ไหมฮะ คุณหนูไอยังอยู่ไหมฮะ มาฮะคนที่ได้รางวัลไปเมื่อกี้นะฮะถ้าแอดมินยังไม่ตอบครับทักแอดมินไว้นะฮะเดี๋ยวแอดมินจบอะไรไล่ตอบให้ไม่ต้องห่วงนะฮะ มาฮะอีกห้าสิบครั้งสามสิบครั้งนะฮะเก็บรายชื่อไปเรื่อยๆนะฮะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะฮะ มีแอดมินตอบแน่นอนครับ
Sixty-nine Dance Station.
ใครที่เพิ่งเข้ามาในไลฟ์สดนะพิมพ์เก้าเก้าตามชื่อเล่นนะเราจะมาสุ่มท้ายไลฟ์นี้นะ สนุกสนุกกันไปนะฮะกับ คืนวันอาทิตย์นะฮะ ไม่ต้องห่วงครับถ้าแอดมินยังไม่ตอบเดี๋ยวจบไลฟ์นี้ไล่ตอบให้ทุกคนเลยนะฮะไม่ต้องห่วงครับผม ใครที่อยู่ในไลฟ์นี้พิมพ์ชื่อลงมาฮะเดี๋ยวสักหน่อยจะลงไลฟ์นะเราจะมาสุ่มรางวัลให้ทุกคนนะฮะให้ทุกคนอยากได้เอาใจทุกคนไปเลยฮะวันนี้มีรางวัลเยอะฮะ โหแจกทุกคนโหแจกทุกคนเลยฮะ ยังไงฮะ เอาเป็นเกมดีกว่าเล่นเป็นเกมดีกว่ามันจะได้สนุกนะฮะแจกทุกคนมันไม่สนุกนะ เดี๋ยว ใครที่ได้รางวัลไปเมื่อกี้เนี่ยทักน้องแอดมินไปไว้เลยเดี๋ยวไปไล่ตอบเองนะครับ มาต่อเนื่องเขากับเกมเนโกะน้องแมวน้องแมวน้องแมวนะครับกับของค่าย พี จี นะฮะ ใครที่อยู่ในไลฟ์สดนี้ครับพิมพ์ชื่อพิมพ์เก้าเก้าตามชื่อรายเท่านั้นชื่อรายเท่านั้นเราจะเอามาสุ่มกันนะเราจะมาสุ่มเล่นกันสนุกสนุกฮะ เนี่ยก่อนเที่ยงคืนนี่เราจะลงไลฟ์เลย สนุกสนุกเราก่อนจะลงไลฟ์เที่ยงคืนประมาณสัก ตอนนี้กี่โมงอ่ะอ่าห้าทุ่มสี่สิบเจ็ดใช่ไหมฮะ
Sixty-nine
เราจะลงไลฟ์ประมาณสัก
Station.
ห้าทุ่มห้าสิบห้านะอีกห้านาทีเรามาสุ่มรางวัลกันดีกว่าฮะ มาพิมพ์มาค่ะพิมพ์มาแล้วฮะ สนุกสนุกฮะ ได้รับรางวัลแน่นอนครับ มีโอกาสได้รางวัลแน่นอนครับพิมพ์มาเลยฮะ สนุกสนุกฮะ มาเพิ่มเบ็ดก็สามสิบสิบสามสิบครั้งมา เข้าไหมเข้าสักไม้ไหม นี่ไงไปต่อดิรางวัลยี่สิบเจ็ดป่ะเค มาคนที่เข้ามาใหม่หรือยังไม่รู้กฎกติกาแค่พิมพ์เก้าเก้าครับตามชื่อรายตัวเองฮะ ตามชื่อรายตัวเองเท่านั้นนะครับ แล้วได้รางวัลเราแคปไปฮะ ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแอดส่งลิงก์ไลน์ไปอีกรอบนะฮะ ลิงก์ไลน์ไปอีกรอบครับเพราะว่าตอนนี้แอดปักหมุดไม่ได้ฮะกำลังแก้ไขฮะ มา ต่อเนี่ยฮะ อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวแอดส่งไลน์ไปเรื่อยครับตอนนี้มันปักหมุดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพยายามแก้ไขให้นะฮะที่ปักหมุดค้างไว้อะ ไปครับกับตอนนี้กับเกม Lucky Neko นะฮะโอ้โห วันนี้ วันนี้เสียฮะวันนี้เสียจริงๆฮะ วันนี้เสียจริงๆฮะ มา อีกสักเกมดีกว่าฮะ
Sixty-nine
สักเกมแล้วเราลง
Station.
เรามาสุ่มรางวัลกันดีกว่าครับสำหรับคนที่อยู่ไร้นี้นะครับเท่านั้นนะฮะสำหรับคนที่อยู่ไร้นี้เท่านั้นนะฮะ มาไปอีกเกมหนึ่งฮะเราจบเกมนี้ไปอีกเกมหนึ่งฮะ